นี่นะคะใบชากรอบนะคะ ที่มันอยู่ในยำนะคะด้วยความที่ เป็นเจ้าหนูจำไม่นะคะ เราอยากรู้ว่าใบชามันรสชาติเป็นอย่างไร เดี๋ยวจะมาชิมนะคะ
ชิมเลยค่ะ ชิมเลยค่ะ
เดี๋ยวแบ่งให้พี่ส้มจ้าน้อยนึงนะคะ
ค่ะ
แบ่งกัน เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ดมก่อนนะ ใบชาหมัก
ค่ะ รสชาติเป็นไงคะ
เปรี้ยวอยู่ค่ะ
<laughs> บอกแล้วว่ามันน่าจะเปรี้ยว
<laughs> มันเปรี้ยวจากใบชานี่เอง
มันน่าจะเปรี้ยว ค่ะ
เดี๋ยวชิมเดี๋ยวดูพี่ส้มจ้าชิมนะคะ
ค่ะ ผลัดกันชิมค่ะ มันอาจจะเป็นพวกอันนี้ก็ได้นะ แบบโปรไบโอติก
อืม
ที่ทำให้มันเปรี้ยวอ่ะ โอ้ยมันคือ กลิ่นมันเหมือนผักกาดดอง
อืมคล้ายๆรสชาติก็คล้ายอยู่ เป็นยังไงคะ
มันคือผักกาดดอง
ใช่
แต่ใบบัวบกอร่อยกว่าใบชา
อ่า
อื มอ๋อ โอเคค่ะ
ไอ ใบบัวบกอ่ะมันจะไม่มีกลิ่นไอเนี่ย มันจะไม่มีกลิ่นเหมือนใบ
มีแฟนแล้วนะคือมันเล็กไปอ่ะ
อุ้ยมีเด็กไปเดี๋ยว
หนึ่งสอง
วิดีโอ
เดี๋ยววิดีโอเหรอนี่นะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมา ชิมหมูจุ่มกันนะคะ สภาพดูให้ดูหม้อหมูจุ่มก่อน ก็จะเลือกมานะคะหนึ่งไม้ น้ำจิ้มมีอะไรบ้างคะน้ำจิ้มนะคะ มันจะมีซีฟู้ด น้ำจิ้มซอสแดงนะคะ ถ้าเกิด original ต้องเป็นซอสแดงนะคะ
เอาเหรอ
เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าฝั่งมอญอ่ะจะมีแค่ซอสแดง แต่ว่ามาฝั่งไทยอ่ะมีซีฟู้ดด้วย เพื่อปรับให้คุณกับรสชาติ แล้วก็จะมีถ้วยให้เราใส่น้ำซุปนะคะ ซึ่งวิธีกินอ่ะไม่ทราบค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจะลองดูนะคะคิดว่าน่าจะจิ้มน้ำจิ้มแล้วก็เข้าปากนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ชิมน้ำซุปตาม ดีมาก นี่เป็นกระดูกอ่อน หากระดูกอ่อนไม่เจอ กระดูกอ่อนน่ากินนะตรงนี้ก็น่ากิน จมูกนะเขาเรียกหัว
เด็กที่โรงเรียนเยอะเหมือนกันนะคะ น้องจะไม่กินข้าวแล้วจะกินไอ้เนี่ยแล้วก็กินผลไม้เลย เพราะว่าไม่กินข้าวเด็กมันดุแล้วอะไรเงี้ยค่ะบางทีมาหิวๆก็15ไม้แล้วก็กินผลไม้ก็อยู่ได้
ดีจังเลยเป็นโปรตีน
แล้วมันจะมีไขมันมีอะไรหนึบๆแล้วก็กินแล้วมันอิ่มอะค่ะ
15 ไม้30 บาท
น้องฟ้าเก็บตังค์ช่วงนี้มัน
แบบแขกมันน้อยด้วยมั้ง
ใช่ว่าจำได้ว่ามาซื้อเสื้อสะพานมอญ
ก็เลยไม่ค่อยเปิด
<laughs> ชอบไปแล้วต้องซื้อเสื้อที่ระลึกกลับ รู้สึก เต้น TikTok ไหมเต้น TikTok
ไม่เอา เต้นกลางสะพานเหรอ?